แม่ค้าก็กู้ได้แค่มีหน้าร้าน ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนเฮงนาโนไฟแนนซ์สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องผ่อนยืมกู้ออมกันอีกรอบหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube หรือ TikTok หรือว่าไปดูทางเว็บไซต์ของผมนั่นเองนะ ยังไงผมก็อยากให้คุณฟังคลิปนี้จนจบก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รับข้อมูลและก็รายละเอียดต่างๆ ให้มันครบก่อนที่จะไปสมัครนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลากันด้วย ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีทั้งข้อมูลบริษัทที่ผมมาสรุปมา แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมมาใส่เข้าไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แจ้งผมไว้ได้เลยนะครับ แล้วผมจะพยายามคอมเมนต์บอกนะครับว่าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดบ้างนะในคอมเมนต์แรกๆเลยนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ช่วยกันดูนะครับว่ามีอะไรผิดหรือเปล่า ก็สำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับ เฮงนาโนไฟแนนซ์ก็จะเป็นสินเชื่อตัวจริงเพื่อผู้ประกอบการจากบริษัท Hengleasing นะครับซึ่งเป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์เนี่ยแบบว่าไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนก็สมัครได้นะครับ แค่ว่าคุณเนี่ยต้องมีกิจการมีหน้าร้านที่เปิดมาแล้วอย่างน้อย หก เดือนเนี่ยเท่านั้นเองกู้ได้เลยนะครับ รับเงินสดก็กู้ได้ เพราะไม่ต้องยื่น statement เลย แล้วบอกเลยนะครับว่าบริษัท Hengleasing เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะ คุณสามารถเข้าไปซื้อหุ้นได้ด้วยนะครับ ลองเข้าไปในเซ็ตแล้วเขียนคำว่า เอช อี เอ็น จี ดูนะ นอกจากนั้นนะครับในเว็บ บี โอ ที หรือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีบอกเลยนะว่าบริษัทนี้คือบริษัทที่ปล่อยสินเชื่อถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองเข้าไปเช็คดูได้เลยนะ แต่ไงก็ตามนะครับ ก็ต้องระวังอยู่ดีนะ บางครั้งมันมีสินเชื่อที่มันชื่อคล้ายๆกันเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเข้าใจผิดก็ได้ หรือว่ามีบางคนมาอ้างว่าเขาเป็นพนักงานมาจากบริษัทสินเชื่อเนี่ย เพื่อหลอกคุณนะ เพื่อเอาข้อมูลของคุณไป หรือว่าอ้างนู่นอ้างนี่ และสุดท้ายนะครับ เขาขอเงินค่าดำเนินการค่าธรรมเนียมกับคุณไปเนี่ย ซึ่งบอกเลยนะครับว่าสินเชื่อในระบบทุกตัวไม่มีการโอนค่าธรรมเนียมให้ก่อนโดยเด็ดขาดนะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องโอนค่าธรรมเนียมเมื่อไหร่ปั๊บนะครับ ผมขอบอกให้คุณรับรู้ไว้เลยนะว่าคุณโดนโกงแน่นอนนะ ยังไงก็ตามนะครับ ให้สมัครด้วยตัวเองเท่านั้น ห้ามให้คนอื่นสมัครให้โดยเด็ดขาดนะครับสำหรับเรื่องโอกาสผ่านมากน้อยแค่ไหนนะ ผมบอกเลยนะครับว่าบริษัท Hengleasing เนี่ยเป็นบริษัทอยู่ในตลาดหุ้นนะเขาก็มีโครงการมีโปรเจกต์จะขยายสาขาไปแบบเยอะแยะมากมายนะ แน่นอนนะครับการที่จะขยายสาขาขยายบริษัทให้มันยิ่งใหญ่ได้เนี่ยเขาต้องการกำไร และกำไรมาจากไหนกำไรคือมาจากรายได้นั่นเอง รายได้ของเขาเนี่ย Hengleasing เนี่ยเขาก็ต้องปล่อยกู้เงินนะครับมันผมบอกเลยนะครับว่าบริษัท Hengleasing เนี่ยเขาอะอยากปล่อยกู้เงินอยู่แล้ว ทีนี้ต้องมาถามตัวเองแล้วว่าเราอะทำถูกกติกาเขาทุกอย่างหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราทำถูกกติกาเขาทุกอย่างเลยนะ ไม่มีอะไรผิดเลยนะ เขายินดีจะให้เรากู้เงินอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นทุกบริษัทเขาต้องการรายได้ต้องการเงิน เขาอะต้องปล่อยเงินกู้ให้เราอยู่แล้ว ถ้าเราทำถูกกติกาทุกอย่างนะ เรื่องเช็คเครดิตบูโรไหมนะ ผมก็ต้องบอกตรงเลยนะครับว่าส่วนใหญ่สินเชื่อที่ปล่อยวงเงินกู้น้อยๆเนี่ยอย่างตัวเนี้ย เขามักจะไม่เช็คเครดิตบูโรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเสียค่าเช็ค มันไม่คุ้มค่าเช็คนะ และนอกจากนั้นนะครับ สินเชื่อตัวเนี้ยเขาใช้วิธีการตรวจสอบจากร้านค้ากิจการแทนการใช้ statement เพื่ออนุมัติวงเงินแทนด้วย ก็น่าจะสบายใจขึ้นสำหรับคนที่ติดเครดิตบูโรและอยากจะกู้เงินนะ ก็ลองไปเช็คดูนะครับว่าตัวเนี้ยคุณกู้ผ่านหรือเปล่านะ กู้ไวแค่ไหนอนุมัติภายในกี่วันนะครับ ซึ่งสินเชื่อ เฮงลิสซิ่ง นาโนไฟแนนซ์ เนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการในการอนุมัติสินเชื่อนะ ซึ่งวันทำการเนี่ยไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ใครสมัครช่วงสงกรานต์หรือช่วงที่มันหยุดยาวๆเนี่ยบอกเลยนะว่าเหนื่อย <laughs> ยังไงฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมว่าไปนะ ผมมีทั้งเพจ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ก็รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะ ผมจะพยายามมาตอบคุณนะ แต่ด้วยความที่ว่าผมอ่ะก็อาจจะไม่ได้ตอบทั้งวันนะนะ ก็คือตอบประมาณวันละครั้งสองครั้งเนี่ย ดังนั้นถ้าเกิดคุณถามอะไรมานะ ให้คุณ list คำถามไปเลย ข้อหนึ่งถามอะไร ข้อสองถามอะไร ข้อสามถามอะไรนะครับ ผมจะได้ตอบทีเดียวแล้วเราจะได้ไม่เสียเวลาด้วยกันทั้งคู่นะสำหรับจุดเด่นๆของเฮงนาโนไฟแนนซ์นะครับ ก็มีอย่างแรกเลยนะครับ ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน ไม่ต้องยื่น statement เพื่อขอกู้เงินเลยนะครับ เพราะว่าสินเชื่อเฮงนาโนไฟแนนซ์เนี่ยจะดูแค่ว่าเราอ่ะมีกิจการหรือเปล่า มีหน้าร้านอยู่หรือเปล่านะ แทนการดู statement นะ ซึ่งบอกเลยนะว่ามันช่วยปลดล็อกปัญหาใหญ่ของคนที่ทำธุรกิจรับเงินสด คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของนะครับ เพราะว่าเรามีรายได้แต่เรากู้ไม่ได้ เพราะว่าเรารับเงินสดไง บอกตรงว่าน่าเสียดายนะครับ สินเชื่อตัวนี้ตอบโจทย์ให้คุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สินเชื่อเฮงนาโนไฟแนนซ์เนี่ยให้กู้ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ ปีเลยนะ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าผมเพิ่งเห็นเจ้าแรกเลยมั้งเนี่ยที่ให้กู้ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีจนถึง เจ็ดสิบ ปีนะ ซึ่งค่อนข้างจะค่อนข้างจะโอเคมากเลยนะครับสำหรับจุดเด่นอื่นๆนะครับที่เขาแจ้งไว้นะ ก็จะมีอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นปกตินะ เลือกผ่อนชำระได้นานสุด ยี่สิบสี่ เดือน วงเงินสูงสุด สองหมื่น บาท ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน อันนี้ก็คือดีมาก สมัครได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็ต้องไปสมัครที่สาขาของ เฮงลิสซิ่ง นะครับ ซึ่งมีมากกว่า ห้าร้อย สาขาทั่วประเทศไทยเลยนะ ซึ่งเยอะมากๆเลยนะ แต่ผมแนะนำว่าให้คุณนะลองไปติดต่อทางอินเทอร์เน็ตดูก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง ไลน์ เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปหาได้เลยนะ หรือจะโทรไปหาเขาก็ได้นะครับ หนึ่งสามหกหนึ่ง นะ เพื่อสอบถามดูว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราสามารถกู้ได้ไหม ต้องเอาอะไรไปบ้าง เราจะได้ไม่เสียเวลาที่แบบต้องไปหลายๆรอบนะนะสินเชื่อในรูปแบบไหนนะครับสำหรับสินเชื่อเฮงนาโนไฟแนนซ์เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลแบบไม่มีหลักประกันนะแล้วก็เป็นนาโนไฟแนนซ์ด้วยเมื่อเรากู้ผ่านเขาอนุมัติแล้วเราก็จะได้รับเงินก้อนโอนเข้าบัญชีและคิดดอกเบี้ยตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับแล้วก็เมื่อครบเดือนเนี่ยเราก็ต้องจ่ายค่างวดไปเรื่อยๆด้วยนะครับเมื่อจ่ายจบก็คือหมด ถ้าเกิดเราต้องการเงินกู้ใหม่เนี่ยเราต้องไปเริ่มต้นใหม่เท่านั้น วงเงินประมาณเท่าไหร่นะครับ ในนี้แจ้งว่าวงเงินสูงสุดเนี่ยคือ สองหมื่น บาทนะครับ แต่ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องวงเงินนะ เพราะผมบอกเลยนะครับว่าวงเงินกู้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะคำนวณจากรายได้ต่อเดือนนะครับ ถ้ารายได้เรามากกว่า สามหมื่น บาทเนี่ยเขาจะให้มากกว่า ห้า เท่าของรายได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดรายได้เราน้อยกว่า สามหมื่น บาทเนี่ยเขาจะให้ หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้นะ อันนี้คือตามกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยนะ แต่ในกรณีเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงนะครับ เพราะว่าเขาได้แค่รูปถ่ายหน้าร้านไปเท่านั้นเอง และถ้าเกิดใครรู้วิธีการคิดคำนวณเนี่ยรบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยก็ดีนะครับ จะได้ให้คนอื่นเนี่ยเขาได้รับรู้กันไปด้วยนะ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะครับ ดอกเบี้ยสูงสุดจะไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ซึ่งเป็นดอกเบี้ยตามปกติของสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์อยู่แล้วนะ ก็จะเยอะที่สุดในสินเชื่อทั้งหมดละกันสำหรับคุณสมบัติทั่วไปนะครับ ก็จะนี่เลย เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ ปีนะ มีวัตถุประสงค์นำเงินไปใช้ในการประกอบอาชีพ อันที่สองนะ เป็นผู้ที่มีรายได้ไม่แน่นอน ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มี statement อันที่สาม ไม่มีทรัพย์หรือทรัพย์สินเป็นหลักประกัน อันที่สี่ เป็นร้านค้ากิจการ หรือเป็นอาชีพที่ประกอบกิจการอย่างสม่ำเสมอ มีสถานที่ประกอบกิจการชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ และประกอบกิจการมานานแล้วไม่ต่ำกว่า หก เดือน อันที่ห้านะครับ ผู้ขอสินเชื่อเนี่ยต้องพักอาศัยที่อยู่ปัจจุบันหรือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านระยะทางไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรจากที่ตั้งสาขาที่คุณขออนุมัตินะครับ อันนี้ดอกจันไว้เลยนะ ห้ามอยู่ห่างกว่า สามสิบ กิโลเมตรจากสาขาที่คุณขออนุมัตินะ สำหรับตัวอย่างการผ่อนชำระของสินเชื่อเฮงนาโนไฟแนนซ์นะครับ ก็จะมีบอกในนี้เลย วงเงินสินเชื่อเนี่ยเขาได้มา สองหมื่น บาทนะ ผ่อน ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ เขาก็จะผ่อนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะ รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ งวดเนี่ย ก็จะกลายเป็น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท หรือพูดง่ายๆคือกู้มา สองหมื่น บาทเนี่ย โดนดอกเบี้ยไปทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ก็ดอกเบี้ยที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็คือถูกต้องตามที่เขาว่าเลยนะ ตัวอย่างในการผ่อนก็ประมาณนี้นะ อาชีพไหนกู้ได้บ้างนะครับ ก็ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับว่าคุณต้องมีธุรกิจที่มีหน้าร้านเท่านั้นนะ อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดอะไรพวกเนี้ย คือคุณต้องมีหน้าร้านอะแล้วต้องอยู่มานานอย่างน้อย หก เดือนด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ติดต่อทางเฮงนาโนไฟแนนซ์ก่อนไปสมัครหรือยื่นเงินกู้จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะ เอกสารต่างๆนะครับ ก็จะมีบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และรูปถ่ายหน้าร้านหรือบริการที่เราทำอยู่นะ ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างจะง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีร้านค้าอยู่แล้วนะ แต่สำหรับบางคนที่รู้สึกว่า เอ้ย ต้องถ่ายรูปหน้าร้านด้วยเหรอ มันรู้สึกวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกตรงนะว่า เออ มันเป็นเรื่องธรรมดาไง เขาต้องการอะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เขารับรู้ว่าเราอ่ะมีรายได้เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่าไม่ดีจริงๆนะ บ่นได้นะครับว่าเอ้ยต้องถ่ายรูปหน้าร้านด้วยเหรอน่ารำคาญจังอะไรแบบเนี้ยแต่อยากให้ใจลงท้ายนิดนึงนะครับว่า แต่เดี๋ยวก็ผ่านนะครับคำพูดพวกนี้มันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเออแต่เดี๋ยวก็ผ่านนะต้องถ่ายรูปหน้าร้านด้วยเหรอแต่เดี๋ยวก็ผ่านนะ มันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะแล้วคนที่มาอ่านทีหลังทีหลังเนี่ยเขาก็จะรู้สึกดีขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็จะช่วยเป็นพลังเชิงบวกให้กับตัวคุณเองแล้วกันสำหรับข้อแม้ที่ต้องรู้นะครับก็เป็นข้อแม้ที่สำคัญเลยแล้วกันคือคุณต้องมีที่อยู่เนี่ยห่างไม่เกินสามสิบกิโลเมตรจากสาขาที่คุณไปขอยื่นกู้นะครับแต่สาขามีตั้งห้าร้อยสาขาทั่วประเทศเลยนะดังนั้นลองไปเช็คดูก่อนแล้วกันนะครับว่าคุณอยู่ในสามสิบกิโลเมตรหรือเปล่านะสามสิบกิโลเมตรก็ไม่ใช่แคบๆเลยนะและสำหรับคนที่กู้ผ่านแล้วนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างกันหน่อยนะว่าเนี่ยกู้ผ่านแล้วนะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคลิปผมนี่แต่คนบอกว่ากู้ได้กู้ได้เนี่ยเวลาคนเขาเข้ามาดูคนใหม่ๆเข้ามาดูเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยน่าจะกู้ได้นะเราน่าจะลองไปกู้กันดูนะครับแต่ก็ต้องบอกนิดนึงนะว่าต้องเป็นลูกค้าเก่าเท่านั้นนะและสำหรับใครที่กู้ไม่ผ่านนะครับแนะนำให้โทรไปหาเขาเลยนะเบอร์โทรเขาก็มีบอกไปแล้วเราสามารถถามเขาได้นะครับแล้วถ้าเรารู้แล้วเนี่ยอันไหนแก้ได้ให้แก้อันไหนแก้ไม่ได้นะครับให้ไปหาสินเชื่อตัวใหม่มาสมัครนะครับมันต้องมีสินเชื่อสักตัวบ้างแหละที่มันช่วยให้เราเนี่ยสามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทางการเงินณปัจจุบันนี้ไปได้นะสำหรับการทำผิดกฎกติกานะครับก็บอกตรงว่าผมก็ไม่อยากให้คุณหรือว่าคนที่มาดูคลิปนี้นะทำผิดกฎเท่าไหร่นะครับแต่ก็จำเป็นต้องบอกเหมือนกันนะก็คือถ้าหนี้สินมากกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับเวลาคุณโดนทวงหนี้เนี่ยคุณก็จะโดนค่าใช้จ่ายห้าสิบบาทต่อครั้งนะครับและถ้าเกิดว่าหนี้สินมากกว่า หนึ่งพัน บาทและ คุณติดค้างนานเกินสามสิบวันหรือว่าขึ้นงวดที่สองเป็นต้นไปเนี่ยคุณโดนครั้งละร้อยบาทแล้วนะครับยังไงก็ตามนะอย่า ผิดหนี้โดยเด็ดขาดนะครับมันเสียอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะเครดงเครดิตอะไรก็เสียด้วยวงเงินวงเงินที่อนาคตเราจะขอกู้ใหม่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าเราเสียเครดิตไปแล้วไงไม่มีใครอยากให้คนที่ไม่มีเครดิตกู้หรอกนะครับ ระวังตรงนี้ไว้ให้ดีเลยนะสำหรับคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็รบกวนคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่าฟังจบแล้วนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเพราะว่าคลิปหนึ่งเนี่ยผมก็ไปค้นหาข้อมูลอะไรมาก็เหนื่อยนะอยากได้กำลังใจนิดนึงนะครับก็คอมเมนต์กันหน่อยนะว่าเออฟังจบแล้วนะฟังจบแล้วนะผมจะได้มีกำลังใจไปทันทำคลิปใหม่ๆนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทางการเงินของตัวคุณเองนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่มาหาคลิปแนวนี้คลิปเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อเนี่ยน่าจะมีปัญหาอยู่แล้วนะ ดังนั้นก็ขอให้ผ่านณวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับและอนาคตไปเนี่ยขอให้ไม่มีปัญหาเรื่องทางการเงินอีกเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามชมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย